มาแล้วค่ะกับคลิปแกะกล่องพรีวิว iPhone 14 และ iPhone 14 Pro นะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงมือของทีมงาน Siamphone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ไม่พลาดนะ แล้วก็จะไม่รอช้าอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันนะว่าสีจริงเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ แล้วฟีเจอร์ใหม่อย่าง Dynamic Island เนี่ยจะเป็นยังไงจะว้าวขนาดไหนไม่รอช้าไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะจาก iPhone 14 น้องเล็กกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเทียบกัน 2 กล่องนะคะ ปีนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า 14 Pro นะคะเขาเปลี่ยนกล่องมาเป็นสีขาวนะ ต่างจากเดิมเนาะที่ปกติจะใช้เป็นสีดำนะคะ ซึ่งจะแยกกันชัดเจนกว่านี้นะ ซึ่งอันนี้ก็แอบแปลกใจอยู่เล็กน้อยนะคะ เพราะรู้สึกว่าการที่ใช้กล่องสีดำมันจะดูพรีเมียมกว่า แล้วก็ให้ความแตกต่างที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ แต่ปีนี้ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนด้านของในเรื่องของตัวกล่องเนี่ยเขาก็จะไม่มีพลาสติกหุ้มมาเลยนะคะ ก็อย่างที่เขาได้เคลมไปเนาะว่าเขาก็คือจะมีนโยบายในเรื่องของการรักโลกนะคะ ก็คือจะไม่ใช้พลาสติกนะ จะใช้เป็นกระดาษทั้งหมดเลย ซึ่งสามารถรีไซเคิลได้แล้วด้านหลังเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีแถบเป็นกระดาษนะคะ ที่เราสามารถฉีกออกเพื่อเปิดออกมาได้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยเราได้ฉีกออกมา test ดูตัวเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะไม่มีฉีกให้ดูในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะอ๋อแล้วในส่วนของสีตัวเครื่องนะคะ ก็จะสามารถดูได้เลยนะจากวอลเปเปอร์ที่หน้ากล่องแบบนี้นะคะ อย่างเครื่องนี้นะคะเราได้มาเป็นสีม่วงนั่นเองนะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีน้องตัวเครื่องคว่ำอยู่สวยงามแบบนี้เลย โชว์ body ของเขานะคะ เป็นม่วงที่สวยมาก หวานมากๆ เป็นม่วงแบบพาสเทลสุดๆนะคะ แล้วก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนแน่นอน ไมค์ก็คือหนึ่งในนั้น ส่วนด้านหน้าก็จะมีกระดาษปิดอยู่แบบนี้นะคะ ก็ดึงออกไปเลยนะ อันนี้เราได้เปิดเครื่องมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สวยงามเลย ในส่วนของดีไซน์เนี่ยก็คือยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ จะต่างในเรื่องของสีสันก่อนเนาะเดี๋ยวขอมาเปิดอีกรุ่นหนึ่งกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะ มาค่ะ มาเปิดที่ iPhone 14 Pro กันบ้างนะ ปึ๊บ สำหรับ iPhone 14 Pro นะคะ อันนี้เนี่ยเราได้ตัวเครื่องมาเป็นสีดำนะคะ ถ้าเกิดดูจากหน้ากล่องก็จะเห็นได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นสีดำที่เขาเคลมไว้ว่าเป็นดำที่ดำขึ้นกว่าเดิมนะ ดำมากกว่าตอนรุ่นของ iPhone 13 Pro ของเขานั่นเองนะ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนชื่อไปเล็กน้อยด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นชื่อว่า Space Black นั่นเองนะ เพราะมีความดำที่มากขึ้นสวยงามมากๆ ด้านหน้าเหมือนกันเลย เป็นกระดาษปิดไว้แบบนี้นะคะ นี่เปิดออกมาได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูในตัวกล่องกันบ้างนะคะ ขอพักตัวเครื่องไว้ตรงนี้ก่อนชั่วคราวแป๊บนึงนะ ในกล่องนะคะของทั้ง 2 อันเลยนะคะ เหมือนกันเลยนะ ก็คือจะมีในส่วนของกล่องคู่มือมาให้แบบนี้นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้ 1 อันนะคะ รวมถึงจะมีสติกเกอร์มาให้ 1 ชิ้นนั่นเองนะคะ อยู่ในกล่องนี้ แล้วก็ยังคงมีสายชาร์จมาให้เรานะคะ เป็นแบบ USB Type C to Lightning เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าเขายังคงพอร์ต Lightning เอาไว้อย่างเหนียวแน่นเลย ยังคงไม่เปลี่ยนไปนะคะ ในรุ่นนี้ ทั้งสองกล่องเหมือนกันเลยค่ะ เราพูดถึงดีไซน์กันต่อเลยดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูในงานเปิดตัวเนี่ยก็อาจจะพอทราบกันไปแล้วเนาะว่าอย่าง iPhone 14 เครื่องนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีออกมาให้เลือกทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะ อย่างสีหลักนะคะที่มีมาทุกๆรุ่นเลยเนี่ยก็จะมีสี Starlight นะคะ สี Midnight แล้วก็สี Product Red เนาะ แต่ว่า 2 สีพิเศษในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็สีฟ้านั่นเองนะ ซึ่งเป็นม่วงที่สวยมากๆเลยนะ เป็นม่วงพาสเทลแบบนี้เลยนะคะ ส่วน iPhone 14 Pro นะคะ อันนี้เนี่ยออกมาให้เลือกทั้งหมด 4 สีก็คือ 3 สีหลักที่มีทุกปีเช่นกันก็คือสีดำ สีเงินแล้วก็สีทองนั่นเองนะ แต่สีดำปีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็คือเป็นสี Space Black นั่นเองนะ อย่างปีก่อนเนี่ยจะใช้เป็นสีกราไฟต์นะคะ ซึ่งเขาเคลมไว้ว่าดำปีนี้เนี่ยมันดำเข้มมากขึ้น ดำกว่าเดิม ซึ่งเราก็มีมาเทียบให้ดูด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นสีของเครื่อง 13 Pro นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นของปีที่แล้วเนาะ นี่เทียบให้เห็นเลยว่ามันดำขึ้นจริงๆ คือสวยมาก แล้วด้านข้างเนี่ยเป็นดำจริงๆ คือเข้มขึ้นไปหมดเลยนะคะ คือเป็นดำที่หล่อมากๆ คือเท่มากๆ คือสวยงามจริงๆสำหรับสีดำถ้าเกิดใครชอบเนาะ และอีกสีใหม่นะคะ ในปีนี้นะ แอบเสียดายเหมือนกันที่เขาไม่ส่งเป็นสี Deep Purple มาให้นะคะ เพราะอยากเห็นของจริงมากๆแล้วนะ ก็คือเป็นสีม่วงเข้มนั่นเอง เป็นสีพิเศษของปีนี้เลยค่ะ ในส่วนของ texture ผิวสัมผัสอื่นๆ ดีไซน์ภายนอกนะคะ ก็เรียกได้ว่าเหมือนเดิมเลยนั่นเองค่ะ จะต่างแค่โมดูลกล้องที่มันมีความใหญ่มากขึ้นเล็กน้อยแค่นั้นเองนะคะ ส่วนวัสดุต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมเลยค่ะ ทั้ง 2 รุ่นเลย มาค่ะ หลังจากที่ดูด้านหลังดีไซน์ทั้งหมดแล้วนะคะ พอมาพลิกดูด้านหน้านะคะ ตอนนี้ก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Always On Display นั่นเองนะ ซึ่งก็อาจจะโดน Android เนี่ยจิกๆไปเล็กๆนะคะ ว่าเขามีกันมานานมากๆแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นของใหม่อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับ iPhone รุ่นนี้เลยนะ อีกหนึ่งความพิเศษที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ อันนั้นก็คือ Dynamic Island นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีการใช้งานใดๆเนี่ยเขาก็จะมีขนาดเล็กสุดที่เท่านี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมายจะให้ดูนะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีความพิเศษมากๆ เพราะมันเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ในส่วนของ Dynamic Island ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นที่อยู่ของกล้องหน้าแบบเจาะรูนั่นเอง แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน Face ID นะคะ ก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยอย่างแนบเนียนเลย โดยที่เขามีการดีไซน์นะคะ ให้สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่รู้สึกติดขัดเลย เพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของ notification นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองให้ดูกันนะคะ โดยที่มายจะไปเข้าดู YouTube นะ สมมุติว่าอ่ะมายเปิดเพลงนะคะ แต่เดี๋ยวมายจะขอปิดเสียงเพลงไว้ก่อนนะมายก็เปิดเพลงให้เล่นไปแบบนี้นะคะ แล้วถ้ามายปัดขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมคะ Dynamic Island ตรงนี้ก็จะขยายกว้างขึ้นออกมาเล็กน้อยนะคะ โดยที่เขาเนี่ยก็จะมีรูปปกอันเล็กๆนะคะ ให้ดูด้วยแล้วก็มีเป็นส่วนของ Wave Sound เนี่ยอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ให้รู้ว่าเอ้ยมีเสียงกำลังเล่นอยู่นะคะ ซึ่งถ้าไมค์ปัดออกมาเขาก็ยังคาอยู่แบบนี้นะคะ แล้วถ้าไมค์แตะกลับมาตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะกลับเข้าสู่ YouTube ให้กับเราเลยนะ ก็ช่วยทำให้การใช้งานเนี่ยมัน flow ดีมากขึ้นนะคะ ใช้งานได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งในส่วนของ Dynamic Island เนี่ยก็รองรับหลายแอปพลิเคชันมาก ๆ เลย แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยอาจจะยังรองรับในส่วนของแอปหลัก ๆ ของ Apple อยู่ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะคะ แต่เขาก็จะเปิดให้กับผู้พัฒนาแอปต่างๆเนี่ยได้เข้ามาใช้งานในส่วนนี้นะคะ ได้พัฒนาให้เราเนี่ยสามารถใช้งานกันได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนนี้นะ ซึ่งนอกจาก Dynamic Island นะคะ ที่มีการตัดรอยแหว่งต่างๆ แล้วมาทดแทนแล้วเนี่ย ยังอีกหนึ่งความพิเศษสำหรับหน้าจอนะคะ Pro Display XDR เนี่ยเขาได้มีการเพิ่มนะคะ ความสว่างของหน้าจอจากรุ่นก่อนขึ้นมานั่นเองค่ะ ในส่วนของความสว่างของ HDR นะคะ peak สุดไปได้เลยที่ 1,600 nit นะคะ และเมื่อใช้งานกลางแจ้งนะ อันนี้ว้าวมากๆเลย สามารถดันไปได้สูงสุดถึง 2,000 nit เลยค่ะ คือสว่างมากจริงๆนะ แล้วไมค์ก็ออกไปลอง test กลางแดดมาแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยไม่ต้องมาเอ๊ะเอ๊ะอะไรเลยนะคะ เพราะว่าสว่างได้สู้แสงได้ดีมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งส่วนของหน้าจอนะคะ คือเรื่องของอัตรา refresh rate เนี่ย ในรุ่นนี้นะคะ เขาสามารถปรับอัตรา refresh rate เนี่ยได้ตั้งแต่1 Hz ไปจนถึง 120 Hz เลยนะ ซึ่ง1 Hz เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถมีหน้าจอ always on display แบบนี้ได้นั่นเองนะคะ และเมื่อพักหน้าจอเนี่ยเขาก็จะ dim แสงลงแบบนี้นะทำให้เรายังเห็นรายละเอียดต่างๆ ได้อยู่ค่ะ ในส่วนของกล้องนะคะเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรอีกเช่นกันนะ เพราะเขาก็มีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของตัวกล้องนั่นเองนะคะ ซึ่งหลักๆเลยก็คือกล้องหลักของเขานะคะ เพิ่มความละเอียดสูงสุดไปถึง 48 ล้านพิกเซลเลยค่ะ ส่วนเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto 3 เท่าเนี่ยเขายังคงความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนั่นเองนะคะ ในส่วนของกล้องหน้าความละเอียดให้มาที่ 12 ล้านพิกเซลเช่นกัน แต่สิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเลยก็คือในส่วนของ Auto Focus นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษนะคะสำหรับใครที่ชอบถ่ายวิดีโอนะคะ บอกได้เลยว่าในวิดีโอตัวอย่างของเขาเนี่ยในเรื่องของ Action Mode ที่เขาเพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้เนี่ยทำได้นิ่งมากจริงๆทำให้ตัว gimbal หรือตัว Stable ต่างๆ ที่มาช่วยกันสั่นเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นแล้วนะคะ ถ้าเกิดดูจากวิดีโอนั้น คุณสามารถถือแล้ววิ่งตามถ่ายได้แล้วได้ภาพที่smooth มากๆ แต่อาจจะต้องยอมรับว่าจะต้องถูก crop ด้านข้างเข้ามาสักเล็กน้อยนั่นเองค่ะอ๋อแล้วก็จากการที่ไมค์ได้ลองถ่ายภาพแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากจริงๆนะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะแล้วก็ซูมได้ลึกมากๆ ได้ละเอียดมากๆ การเก็บ texture ผิวต่างๆ ก็คือสวยงามทำได้ดีขึ้นแบบว้าวจริงๆนะคะ ปิดท้ายกันนะคะ มาพูดถึงชิปเซตกันดีกว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยเขาก็พัฒนาชิปออกมาอีกแล้วนะคะ เป็น Apple A16 Bionic นั่นเองนะ ที่จะมาเสริมความแรงให้กับ 14 Pro เครื่องนี้เลยนั่นเองนะคะ ส่วน iPhone 14 ธรรมดานะคะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าชิปเซตที่เขาใช้นะคะ ก็คือจะเป็น A15 Bionic นะ ที่หยิบมาจากตัว 13 Pro รุ่นก่อนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาก็มีการมาพัฒนาชิปเนี่ยให้ดีขึ้นอีกนะคะ ด้วยการที่จะเพิ่มจำนวน core เข้ามาให้นะคะ เป็น 5 core นั่นเองนะสำหรับ iPhone 14 นะคะ แล้วสำหรับชิปเซต A16 Bionic เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเคลมเอาไว้เลยนะคะ ว่าเป็นชิปเซตสมาร์ทโฟนที่แรงที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะ และด้วยความแรงขนาดนี้ทำให้รองรับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะมาในอนาคตเนี่ยได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นพรีวิวนะคะสำหรับความรู้สึกนะจากแรกสัมผัสในการที่ได้เปิดมาเจอกับ iPhone 14 และ iPhone 14 Pro นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าก็มีการอัปเดตกันมากพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นชิปเซตที่เปลี่ยนมาเป็น A16 Bionic นะคะ กล้องนะคะ กล้องหลังเนี่ยที่อัพความละเอียดเพิ่มขึ้นถึง 48 ล้านพิกเซลเลย และอีกหนึ่งจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Dynamic Island นั่นเองนะคะ ที่ว้าวมากจริงๆ ตั้งแต่งานเปิดตัวที่มาเห็นก็คือประทับใจมากๆ ชอบมากๆ แล้วก็ถือว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะในจุดนี้นะคะ และสำหรับสีใหม่อีกด้วยนะคะ ที่เป็นสี Deep Purple นะก็สวยงามดึงดูดมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นสาวก iPhone เนี่ยก็น่าจะถูกใจกันไม่ใช่น้อย ถึงแม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เป็น Type C ก็ตามนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เขาก็เคลมเอาไว้อีกเช่นกันนะคะ ว่าครั้งนี้เนี่ยพัฒนามาให้ใช้งานได้มากขึ้นนะคะ แบตเตอรี่ที่มากขึ้นอีกด้วยนะ อันนี้ก็คือข้อดีมากๆเลยนะคะ เราจะได้ใช้งานกันแบบยาวๆเลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปพรีวิวในวันนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่มีรายละเอียดในการใช้งานต่างๆ ครบถ้วนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอไปลอง test กันแบบเต็มๆก่อนนะ แล้วก็จะกลับมาพร้อมกับคลิปรีวิวแบบเต็มๆจุใจอย่างแน่นอนนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย